สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ฟังทุกท่าน
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
เทรนด์ระเบิ
ระเบิด
ด เอ้ย ใช่เหรอ
บ้า
เอ้ย
ผิดแล้วเนี่ย
ผิดเพลงแล้วครับ อย่างพวกเรานะฮะ ต้องเป็นเพลงนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการเทรนด์ระเบิ
เช่นระเบิ
ดอ่านะฮะ
ดค่ะ
วันนี้นะครับ วันพุธที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ และพบกับพวกเราสองคนเช่นเคยครับ ผม ดีเจ ซุมกิอาเกะฮะ
ค่ะดิฉันก็ดีเจนางออยค่ะ ก็และเช่นเคยนะคะอาทิตย์นี้เราก็จะพาทุกท่านน่ะไปพบกับเทรนด์ใหม่ๆ แล้วก็เรื่องราวต่างๆในวงการค่ะ
วงการอะไรครับ
วงการบันเทิงสิคะ
นึกว่าวงการแพทย์ เอาไม่ใช่นะฮะ
บ้าไม่ใช่แล้วล่ะ
นะฮะ แล้ววันนี้นะครับ พวกเราก็จะมาอัปเดตนะครับ เทรนด์ที่เรียกว่ามาแรงมากนะฮะ นั่นก็คือละครช่องสามเรื่องดอกส้มสีทองนั่นเองนะครับ อ่า นะฮะ ดีเจนางออยลองเกริ่นๆมาหน่อยสิครับว่าดอกส้มสีทองมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
ค่ะมันก็คือต่อมาจากเรื่องมงมงกุฎดอกส้มมานะ
อืม
ก็มันเกี่ยวกับคุณเรยาเนี่ยมันเป็นลูกสาวของคนใช้คนหนึ่ง
อยู่ในบ้านท่านเจ้าสัว
ใช่เธอแรดมากค่ะแรดแต่เด็ก
วะ โอเคค่ะ แล้วยังไงต่อฮะ
เสร็จแล้วค่ะเธอก็ใฝ่ฝันว่าเธออยากจะเป็นนางฟ้าค่ะเธอทำร้ายแม่เธออยากจะเป็นนางฟ้าเธอก็ใช้เนื้อของเธอไต่เต้าขึ้นไปเธอยอมเสียตัวเพื่อจะได้เป็นนางฟ้าค่ะ
นางฟ้าบนสวรรค์อะไรอย่างนี้แหละครับ
ไม่ใช่ค่ะนางฟ้าบนเครื่องบินสิคะ
อ๋อ โฮสเตสว่างั้น
ใช่ค่ะหลังจากการฟังนี้อาจจะคิดว่าเสียตัวแค่หนึ่งครั้งแต่ไม่ใช่นะคะเธอไปเจอคุณใหญ่บนเครื่องบินค่ะแล้วเธอก็จัดการอย่างที่คิดไว้ค่ะหลังจากไปจิกผัวคนอื่นมาหลายๆคนใช่ไหมคะเหล่าเมียหลวงเนี่ยนะคะจะไปยอมได้ยังไงอะคะอยู่ดีๆสามีตัวเองหายไปจากบนเตียงเธอก็ไม่ยอมสิคะคราวนี้
อืม แล้วเธอทำยังไงบ้างฮะ
ค่ะคราวนี้เธอก็รุกลี้ลุกลนเลยค่ะยอมเสียเงินเสียอะไรหลายๆอย่างให้ไปจัดการนางเรยาค่ะแต่เรื่องราวก็ยังไม่จบนะคะมันวุ่นวายกันไปหมดเลยอะค่ะ
เออ นะฮะ แล้วก็สำหรับเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องติดต่อ เอ้ยติดตามกันต่อไปนะครับ
ติดตามสิคะ
เพราะว่ายังเข้มข้นอยู่ในตอนนี้นะฮะ
ใช่
อ่า นะฮะ เดี๋ยวเรามาพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยผมมีเพลงจากละครเรื่องนี้นะฮะ มาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ เป็นเพลงชื่อว่าผิดไหมจากเจนนิเฟอร์คิม เดี๋ยวเรากลับมาระเบิดเทรนด์กันต่อช่วงหน้าครับ อ่าแล้วจบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงผิดไหมจากเจนนิเฟอร์คิมเป็นไงครับพอไหมครับเพลงนี้
ผอมมากค่ะ
โอ้นะฮะแต่งได้ด้วยครับ
ดนตรีไพเราะมากแต่เนื้อร้องนี่ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะหรือเปล่านะคะ
นี่มันเป็นเพลงที่นะฮะผิดไหมไงดนตรีเปิดผิดหรือเปล่า
เห็น ใช่ค่ะ
เราเปิดผิดกันหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะเราก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องเรยาต่อเพลงก็ไปฟังกันเองแล้วกันนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
อืมนะครับสำหรับเรื่องต่อไปนะครับที่เอ่อเราจะมาพูดถึงเรยานะฮะนั่นก็คือเทรนด์ต่างๆนะครับที่มาแรงมากนะฮะไม่ว่าจะเป็น
เทรนด์นี้ค่ะ Facebook กับ Twitter ค่ะใครจะไปเชื่อคะว่าคุณเรยาวงสวีทวงสแวดอะไรเนี่ยค่ะเขามีตัวตนจริงค่ะใน Facebook
เอ๊ะอะไรยังไงครับอะไรยังไงคือคือเรยาเป็นคนมีชีวิตจริงแล้วก็มี Facebook หรืออะไรยังไงครับไม่เข้าใจ
ไม่ใช่ค่ะก็เป็นตัวละครเนี่ยแหละค่ะเธอมี Facebook ของเธอและ
ก็คือว่ามีคนมาสร้าง Facebook Account ของเรยาวงศ์เวทมา
ใช่
โอ้ my god
นอกจากนั้นคุณอย่าเพิ่งตกใจค่ะ มีทั้งคุณชายใหญ่ คุณศิลป์หญิงหนึ่ง คุณนายที่หนึ่งสองสามสี่มีหมดค่ะ ตายไปแล้วแต่ยังทวิตได้ค่ะ อันนี้ดิฉันก็ตกใจเหมือนกัน
แล้วทวีตอะไรกันบ้างครับในนั้น
โอ้ทวีตกันเยอะแยะค่ะ เอาคุณนายที่สองไปด่าคุณนายที่หนึ่งก็มีค่ะคุณนายที่หนึ่งไปด่าเลยาก็มีค่ะ
อ๋อ เลิศมากใช่ครับและผมรู้มานะฮะว่า Twitter ของเรยาวงศ์สวัสดิ์เนี่ยมี follower ถึง สองหมื่น คน
ใช่ค่ะ เยอะมาก
ใช่ครับแล้วก็ในจำนวน follower นั้นนะฮะก็มี celebrity
ใช่ เยอะจริง
celebrity นะฮะมา follow เยอะมากทั้ง Woody นะครับทั้งทั้งโมเมพาเพลินนะครับจอห์นวินยูนะฮะเลดี้กาก้าอะไรอย่าง
ๆไอ้บ้าเลยนี่ก็คงไม่ใช่แล้วค่ะ
เลดี้กาก้าได้ข่าวว่าจะแต่งเพลงใหม่นะฮะชื่อเพลงเรยา
บ้าค่ะ
ไม่นะพูดเล่นอ่ะแต่ว่า Woody จอห์นวินยูเนี่ยฮะเรื่องจริงนะครับ Celebrity เนี่ยก็ได้มา follow นะฮะแล้วเรยาเองเนี่ยก็ทักทาย Celebrity ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นภาษาของเรยานะฮะเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานนี้เองนะครับวูดี้นะฮะก็ได้เสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ถุงยางนะครับแล้วก็การทำแท้งไปนะฮะเรยาของเรานะฮะก็ได้ดูรายการก็ได้ทวีตไปหาวูดี้นะครับบอกว่าเนี่ย Woody World ไม่ต้องมาสอนฉันให้ใส่ถุงยงถุงยางหรอกอย่าแค่เห็นหน้าหล่อนอะแค่เนี้ยฉันก็หมดอารมณ์แล้วล่ะ เป็นไงล่ะฮะน้องเรยาน้องฟ้าของเราแรงไหมฮะ
แรงมากค่ะ
แรงยังไงฮะแร
แรง
ง อ่ะและบทเรื่องนี้นี่เองนะครับคำพูดของเรยาคำพูดของตัวละครอย่างเด่นจันทร์หรือว่าคุณดีนะฮะก็เป็นที่เรียกว่ากล่าวขานกันในทุกๆคนนะฮะทั้งเด็กมัธยมเด็กม่หาลัยนะฮะเพราะว่ามีประโยคที่จับใจและกินใจมากๆไพเราะมากนะฮะอย่างเช่นบทนี้เลยครับซีนนี้นะฮะคุณเด่นกำลังรู้แล้วนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยแฟนศิลป์นะครับกำลังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กภรรยาอยู่คุณเด่นก็เลยพูดว่า
ใช ถ้าศีลน่ะมีเมียน้อยอ่ะก็เหมือนศีลน่ะตบหน้าเด่นกลางสี่แยก
โอ๊ยเจ็บ
เจ็บค่ะเป็นคำพูดที่เจ็บมากจริงๆค่ะ
ใช่มันมันมากใครจะคิดนะครับว่าตบหน้ากันสี่แยกเนี่ยมันจะมาอยู่ในละครไทยได้
ค่ะและอีกบทหนึ่งนะคะที่กล่าวขานกันมากๆเลยนะคะนั่นก็คือบทที่เรยาพูดกับคุณศิลป์ค่ะพูดว่าอะไรนะคะ
ถ้าฟ้าจะต้องเสียตัว ฟ้าจะต้องได้เป็นแอร์
คำนี้ค่ะสาวๆใครอยากเป็นแอร์โฮสเตสคือต้องพูดกันเลยค่ะ
ฉันต้องเสียตัว
ฉันจะต้องได้เป็นแอร์ค่ะ
แต่ถ้าฉันไม่เสียตัว ฉันก็จะไม่ได้เป็นแอร์ เราเคยเจอกันหรือเปล่าไม่เรามีสาระมากอ่ะ ต่อกันดีกว่านะฮะคุณนางออยกิต่อมานะฮะเป็นเทรนด์ที่ต้องระเบิดอย่างรุนแรงนะฮะเพราะว่าเทรนด์นี้ระเบิดไปถึงยูเนียนมอลล์นะฮะสาวๆเดินยูเนียนมอลล์เนี่ยต้องได้รับเทรนด์นี้อย่างแน่นอนเพราะว่า
นี่ค่ะดิฉันไปเดินมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะทุกที่ค่ะมีติดไว้หมดเลยไม่ใช่ที่คาดผมหรืออะไรนะคะเขาเขียนไว้เลยค่ะที่ติดเรยาค่ะไม่ใช่ที่คาดผมหรือว่าที่กิ๊บติดผมหรืออะไรค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะดอกใหญ่ๆเรียกว่าที่ติดเรยาค่ะ
Oh my god
ใครจะไปเชื่อ
แล้ว dress dress ค่ะ dress ลายจุดลายสีสันอะไรมากมาย
บานสีทูโชน้องโชนม
ไม่เขียนว่า dress สีสันแต่เขียนว่า dress เรยา
อืมเห็นไหมล่ะคะมหกรรมครั้งนี้นี่มันไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาจริง
ระเบิดระเบิดอะไรทีเดียวค่ะทีเนี้ย
ใช่ นี่แหละฮะคือความมันของเรยาของเราเธอนะครับได้ก้าวเข้าสู่ความเป็น pop culture อย่างแท้จริงนะครับทั้งแฟชั่นทั้ง Twitter Social Network และคราวนี้นะฮะความเป็นเรยาเนี่ยได้เข้าสู่กระแส กระแสดนตรีนะฮะเพราะว่ามีนักร้องหลายๆคนเนี่ยเอาเพลงตัวเองนะครับมาทำเป็นเวอร์ชันใหม่มีนักร้องคนหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยเราจะนำเพลงของเขานะครับเป็นเพลงดังมากนะฮะแต่ว่าเขามาทำเป็นเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันเรยานั่นเอง
ใช่
นะฮะนักร้องคนนั้นก็คือ
คุณแสตมค่ะ
และเพลงวันนี้นะครับที่เราจะฝากทิ้งท้ายไปด้วยการปิดรายการนะฮะนั่นก็คือเพลงความคิด
ใช
นั่น่เองนะฮะแต่เป็นเวอร์ชันเรยาก็ต้องลองติดตามฟังกันดูนะครับ
ค่ะ
สำหรับพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกับพวกเราได้ทุกวัน
จันทร์ถึงศุกร์
เวลา
แปดโมงถึงแปดโมงสิบนาทีค่ะ
ที่นี่นะครับ Sex Radio หกสิบเก้าจุดเก้า และเจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า
ค่ะ บ๊ายบายจ้า
อยากจะฝากเพลงนี้ของผมเอาไว้ ให้ดอกส้มนางเรยา ให้มันจำเอาไว้ คนเขามีภรรยา เจ้าอย่าไปยุ่งกับเขาเลย อีนางโรคจิตเอ๋ย อยากจะฝากเพลงนี้ของผมเอาไว้ ขอดอกส้มสีทอง น่าจะเปลี่ยนชื่อแล้ว เป็นดอกทองสีส้มดีกว่า จึงอยากเป็นนี้มาฝากเพลงนี้มาขอเพียงว่า ผมโคตรชอบดู